วันนี้เอวาและทีม mymatenate จะมาย้อนวัยเล่นซ่อนแอบที่โรงเรียนกันค่ะ
เริ่มหาได้
โดยเอวาพี่เนปอนจะเป็นฝ่ายแอบ ส่วนทีมงานจะเป็นฝ่ายหา
วางแผนก่อน
มาดูกันว่าทีมเอวาจะรอดหรือไม่ การได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งจะตื่นเต้นและมันแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะทุกคน ก่อนดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจเอวาด้วยการกด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ กด subscribe เฮ้ ถูกแล้ว และกดติดตามเอวาได้ในทุกช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ I love you big much พร้อมแล้ว ไป
เฮ้ยเจ็บแน่
แอบให้ได้ดีๆ นะเจ๊
ไปเร็วทุกคน ไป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 
โอเค เวลามันน้อย
ต้องไปหาที่แอบก่อนทุกคน โอ้อย่างใหญ่
วางแผนก่อน
ผมว่า
จะไปยังไง
ขึ้นหลังคากระโดดข้ามหลังคา
แล้วก็ไปซื้อกะเพราหมูกรอบมาให้พี่
อะไรวะ
พวกปัญญาอ่อน
ถ้าสุดจริงก็เข้าไปในรูนี่ โหดเกินน่าจะเจอหนูและแมลงสาบทุกคนดู เอวาไม่เคยอยู่โรงเรียนไทยนะคะ นี่คือบรรยากาศของโรงเรียนไทยนะ โรงเรียนสวยมากแล้วก็น่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้ดีเลย ข้างหน้าคือสนามฟุตบอลเลย ไม่ใช่ฟุตซอลเพราะอันนี้ไม่ใช่นะ แต่ข้างหลังนู่นเลย สนามฟุตบอลสนามหญ้า
เฮ้ย ในนี้น่าแอบมาก เป็นโรงอาหารฮะ แล้วปิดไฟด้วย แบบไปหาแอบอยู่ในถังนะ แจ๋วเลย
ผมเจอนี่นะครับทุกคน นี่เลย ผมว่าผมแอบข้างในนี้ได้ ปัญหาคือมันมีข้าวอยู่ เดี๋ยวยกข้าววันบนโต๊ะ แล้วก็แอบในนี้ปิดเลย โอเค ฝามันปิดแล้ว ผมแอบตรงนี้ครับทุกคน ร้อนมาก แต่ยังไง เราสู้
ตอนนี้นะคะเอวาเดินทะลุมาจากห้องครัว เอวากลัวว่าถ้าในห้องครัวเขาต้องรู้แน่ๆว่าเอวาอาจจะอยู่ในร้านอาหารต่างๆนะคะ เลยลงมาดูหลังบริเวณหลังตึกครัวจะมีอะไร เห็นอย่างแรกคือน้องแมวดำล่ะ มีลูกแมวนะ แล้วก็มี น่าจะแม่แมวนะคะ ไม่กล้ายุ่งกับลูกเขาเดี๋ยวเขาข่วน
ในถังขยะมันได้นะ ได้ แต่มันต้องมีคนเทขยะปิดให้เราด้วยไง ไม่ใช่น้องไง ให้น้องเทขยะน้อง เทขยะปิดพี่ให้หน่อยดิ เทขยะปิดพี่ให้หน่อยเดี๋ยวพี่อยู่ในถัง แต่ปิดเนียนๆนะ ได้ปะเฮ้ย มา ค่อยๆน้องเทข้างหลังก่อน
หายใจออกไหม
หายใจออกหายใจออก แต่ความยากลำบากของอันนี้ครับ คือการนั่งฮะเมื่อยขาครับ เมื่อยมากครับทุกคน
อันนี้ล็อก มันน่าจะเข้าไปในนี้นะคะ แต่เข้าไม่ได้มันล็อก ถ้ายืนอย่างเงี้ย โอ้ยขอให้ยังมีแมลงสาบเลย please ถ้ายืนอย่างเงี้ย ถ้าเขาเข้ามาก็จะไม่เห็น โอเค นี่ ถ้าเขาเข้ามาตรงนี้ใช่ปะ เขาก็มาอ้าวไม่มี โอเค มาแจกตรงนี้ค่ะ โอเค เป็นกำลังใจให้วาด้วยทุกคน
เริ่มหาได้
เอาไปเราไปตรงกลางดีกว่า
จากการเป็นรปภมา1 ชั่วโมงที่โรงเรียนนี้ไม่รู้เรื่องเลยว่าจะไปที่ไหน
เขาต้องอยู่ทางนี้แน่นอนครับผม ใช้เซนส์ล้วน
แล้วตัวนี้ก็ร้อนด้วย มันร้อนมากตัวอะไรไม่รู้ ร้อนมาก
หายใจยากจริงๆแล้วมันมีรูระบายอากาศผมหายใจได้สบายมันไม่ได้อันตรายครับทุกคนแต่ว่า มันก็ร้อน
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ไม่ได้ล็อกด้วยที่เข้าได้ไหมเนี่ยแบบถ้วยเยอะมากเลยนะแต่มันปิดประตูอ่ะน่าจะเข้าไม่ได้เลย เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมนี้ไปอีกทีหนึ่ง
ห้องโรงอาหารนะครับอันนี้ปิดประตูไปแล้วตรงนี้มีสิทธิ์นะไอ้บอลนะ
เราต้องหาจากนี่อันนี้เป็นเขตขอบรั้วโรงเรียนเลยนะเราต้องหาจากขอบเข้าไปข้างในครับ
อันนี้เหมือนโรงอาหารแล้วทุกคน ใช่ไหม นู่น โรงอาหารดีๆนี่เอง มีโอกาสนะที่น่าจะมีคนอยู่ในนี้เพราะว่าเขาน่าจะร้อนไง ผมก็ร้อน <laughs> ตายแล้ว ต้องเจอแหละสักร้านหนึ่งอะทุกคน แต่ประเด็นคือเราต้องเข้าหมดเลยใช่ไหมเนี่ย ผมไม่มีใครเราแอบตรงนี้หรอกมั้ง แต่นี้ยังดีนะทุกคนอันนี้มีตะข่าย เข้าไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะเดินหา ตามโรงอาหารโอ้โหหิวเลยทีเดียวมาโรงอาหารโรงเรียนเนี่ยอาหารโรงเรียนถูกและอร่อย
ผมอยากให้เวลาผ่านไปเร็วๆเลยอะตอนนี้อันนี้ขนาดแค่รอมานะผมปวดขาแล้วอะขาผมชาแล้วอะผมเปลี่ยนท่านั่งแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ไม่สบายครับอุ้ยมืดมืดตึ๊บ เพราะฉะนั้นผมเป็นอย่างนี้ ผมก็รออย่างเดียว ร้อน
ตรงนี้มีแบบถังขยะคว่ำนะเยอะมากครับ นี่ ตรงนี้มีถังขยะคว่ำแบบเยอะมาก เอวาจะแอบในถังขยะหรือเปล่า นี่ครับผม ทำ
พี่ครับ รู้จักไมเมเนทไหมฮะ พี่เห็นเขามาวิ่งมาแถวนี้บ้างไหม วิ่งไปทางนั้นเหรอ จริงเหรอ โอเค เราได้เบาะแสแล้วหนึ่งขอบคุณครับผม ป่ะ
ไม่รู้ว่าสิ่งที่พี่เพียววิเคราะห์ไว้มันจะได้ผลไหมว่าเนทน่าจะมาแอบแถวๆสนามบอลเพราะว่าช่วงนี้เขาเตะบอล
รู้ดีจังนะ
จูนคิดว่าไม่น่าใช่นะแต่ก็ เผื่อเจอใครสักคนละกันไม่ตีว่าเป็นเนทจบ
คุณแม่ครับ เห็นมีใครมาแอบแถวนี้ครับนักเรียนผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเหรอครับ ข้างหลัง อ๋อโอเคครับ ได้ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ โอเคทุกคนเราได้เบาะแสน้องเอวาละผมว่าน้องเอวาแน่นอน
เหมือนว่าเขาจะไปแล้ว
ฝั่งนี้เราน่าจะเข้ามาได้ แต่จะเข้าไปยังไงเอ่ย อ๋อนี่ตรงนี้เป็นกรทุกคน แอนแอน อ๋อนี่เป็นกร โอเคเปิดได้แล้ว กลัวเหมือนกันนะเนี่ย แงะเลื่อนได้ไหม เลื่อนไม่ได้
พี่เอ็มจ้าดอ ยินดีด้วยค่ะ น้องใหม่
ตกใจเมื่อกี้ว่า
ร้อนมาก
ร้อนไหม
ไม่มีที่แอบไม่ใช่ร้อนพยายามหาที่แอบไม่ได้ที่แอบ
โอ้ร้อนนะ
สุดยอดเลยค่ะพี่เอ็ม
โทษนะคะพี่เห็นฝรั่งคนนึงเดินมาบ้างไหมใส่ชุดนักเรียน
ยังไม่เห็นนะ ผมเพิ่งเดินมาเมื่อกี้เหมือนนะ
อ๋อโอเคได้เลยค่ะแถวนี้มีที่แอบซ่อนแอบตรงไหนพี่คิดว่าแอบได้บ้างไหมป้ายอัศจรรย์นั่นแอบได้ไหมคะ
เข้าไปได้
เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วฝั่งตรงนู้นไม่มีอะไรใช่ไหมคะพี่ ฝั่งนู้นไม่มีอะไรเลยเนาะ
ตอนนี้เห็นจูนกำลังลงไปหาในสนามบอลนะ คิดว่าต้องมีบ้างแหละ เอาจริงๆ เนทก็ต้องมีแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลบ้างแหละช่วงนี้เพราะตอนที่เขาต่อยมวยเขาทุกอย่างก็ต้องเป็นมวย ตอนนี้ก็เป็นฟุตบอล ทุกอย่างก็ต้องเป็นฟุตบอล
เมื่อกี้ผมนอนแบบอีกท่าหนึ่งไม่ได้แล้ว ผมเปลี่ยนกลับมาเป็นท่านี้แหละ เฮ้ย ชีวิตลำบากลำบาก
เดินหาทั่วๆ ถ้าไอ้บอลอยู่ไอ้บอลเห็นตรงนี้ไอ้บอลลงไปแอบนะ
ผมเจอถังขยะอีกแล้วอันนี้เป็นถังขยะแบบใหญ่แบบบิ๊กบึ้มเลยนะนี่ครับผม ซึ่งเอาจริงนะที่ลงไปได้คือบอลนะ เพราะบอลมันแอบโหดมาก
คอปวดขาครับสุดๆเลย ปวดแบบตะโกน แต่ต้องทนครับสู้ๆแล้วเราจะชนะครับ เข้ามาหาต่อครับทุกคน ผมเข้ามาตามแบบข้างหลังตึกอะไรหลังอะไรเงี้ย เฮ้ยข้างใน ข้างในก็ไม่มี
หรือว่าเขาไม่ได้อยู่แถวสนามบอลหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่ไหวเหงื่อเยอะมากจะมาหยุด มันร้อนมาก
แมว
ว่าไงนุช
เห็นฝรั่งเปล่าเห็นไหมเมเน็ตไหม
ใครเหรอ
บอลเห็นเปล่า
ไม่รู้จัก
เป็นฝรั่งตัวสูง
ลักษณะเป็นไงนุช
ขาวๆมากับผู้หญิงน่ารักน่ารักแล้วก็อ้วนๆหนาๆใส่แว่นคนนึงเห็นนะเปล่า
ไม่เห็นนะนุช
โอเคใส่หัวไม่เห็น
ทุกคนเนทส่งรูปมา
เฮ้ย สภาพ
เหงื่อเต็มเลย
เอ้ยแต่เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
เหมือนมีอะไรปิดหัวเขาอยู่เขาอยู่ข้างในอะไรสักอย่างปะ
ถังขยะปะ
ไม่รู้เนี่ยไหมมันเหมือนแบบปิดไว้ข้างบนหัว
แต่ดูผนังอ่ะเหมือนถังขยะเหมือนพลาสติกอ่ะ
ไม่ไหว มันร้อน
โอ้โหโล่งเลย
เสียงอะไร
แล้วดูนะจ๊ะ
อาจารย์ตัวเอง
รู้ได้ไงไม่รู้เดินมากำลังเดินไปเห็นมันโล่งๆตรงนี้ สวัสดีครับพี่เดียทาน เหงื่อโซกเลยอ่ะ
ก็แอบดีใจที่เจอด้วยนะไม่ไหว นี่ร้อนมาก
แบงค์เจอเน็ตแล้วบ้าเป็นไปได้ยังไง
ตอนนี้เจอเอวาแล้ว แล้วก็เจอเนทแล้วแสดงว่าเหลือบอลแค่คนเดียว บอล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 
มีคนเดินผ่านครับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าใคร แต่มีคนเดินผ่าน เดี๋ยวผมจะส่งคำใบ้ ไปพวกเขานิดนึงครับ ผมส่งคำใบ้ไปแล้วครับทุกคน ไปพวกเขานิดนึงอ่อนหน่อยๆอ่อนหน่อยๆเดี๋ยวจะไม่เจอผมเอา
โดนมึงบอลส่งคำใบ้มาแล้ว
เฮ้ย
ตรงไหนวะ
แป๊บนึงก็คือตรงนี้เนี่ย
ใช่เหรอนี่เหรอ
เนี่ย มันถ่ายจากมุมนี้นะเนี่ยถ่ายไปเลยจากมุมนี้ มึงอยู่บนต้นไม้เหรอเนี่ยนี่เลยนี่
ใช่มุมนี้แหละ
แปะ
เนี่ยเราต้องช่วยกันหาแล้วจุดแถวๆนี้เลย
โดนแน่ไอ้บอล อุ้ยหรือมันอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำห้ามแอบใช่ไหม อุ้ย ตรง มันไม่น่าลงทุนขนาดนั้นหรอกนะ
เมื่อกี้จูนกดหัวผมด้วย
มันอยู่ไหนของมันวะหายากหาเย็นมากเลยแล้วเหลือใครไม่เหลือเหลือไอ้บอล โอ้โห
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ผมเจอ ห้องแมว
มันคือต้นไม้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ บอล บอล บอลไม่ได้หรอกแต่อันนี้น้ำหนักไม่ได้อันนี้ต้องมีคน บอล อันนี้หนักนะ บอล ไม่ใช่หรอก
มันมีน้ำอยู่ข้างในเนี่ย
เนี่ยมุมที่ถ่ายคือมุมนี้เลย
จริงเปล่า มันอยู่ในนี้
สวัสดีครับ
ไอ้โห สุดยอดว่ะ
มาเขย่ากันทำไม
เอ้าแล้วเมื่อกี้เดินไปคิดว่าไม่ใช่เหรอ
ใช่
พี่จิ้มไป เอ้าพวกคุณไม่เจอเหรอ
เดาเกือบถูกหมดเลย
เมื่อกี้เขย่า
อยู่ในถังขยะ
พี่เป็นคนเจอเนี่ยโอ้โห
กูกดหัวมึงใช่ไหม
ใช่ เอาออกก่อนขาชา
จูนอยู่กับตากล้องแล้วจูนก็กด ปุ้ง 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 บอลไม่น่าแอบตรงนี้หรอก
มึงสกปรกกับบอล
ไอ้โหสุดยอดจริง
โอ้ย
โอ้แสดงว่าเจอ
ถ้าพี่เอ็มเขย่าเล่นเมื่อกี้
ใช่ก็ว่าอยู่
พี่จ้าบได้พูดแล้วมันมีน้ำทางนี้
โอ้โหซกเลย
ว่าจริงรู้ไหมพี่น่ะหาถังขยะทุกถังตั้งแต่นู่นไล่มาจนมาเจอเนี่ย
เกือบเข้าถังเปียกแล้ว
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้งปิ้ง การไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเจ้าของต่อสิ่งใดๆสิ่งนั้นแหละจะทำให้เราเป็นสุขได้ I love you big much จุ๊บจุ๊บ